เปิดคิวงาน โชคโชคมงคล หลังซบค่าย ประจักษ์ชัยไหทองคำ งานนี้ผิดคาดมาก ทำเอาฮือฮาไม่น้อยเมื่อ โชคโชคมงคล นั้นได้โพสต์ภาพผ่านเฟซบุ๊กหลัง ประกาศซบค่ายไหทองคำ ค่ายยักษ์ใหญ่ที่มี อาจารย์ประจักษ์ชัย เป็นผู้ดูแล ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น และในเวลาต่อมา อาจารย์ประจักษ์ชัย นั้นก็ได้เล่นใหญ่เปสุดตัวทุ่มรถตู้ป้ายแดงต้อนรับน้องใหม่ โชค หลังย้ายมาซบค่ายไหทองคำ โดยอาจารย์ประจักษ์ชัย นั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า โชครถตู้ จองรถตู้ให้ โชค โชคมงคล 2 คัน รับคิวทัวร์คอนเสิร์ตทั่วไทย ขอบคุณน้องนิวและทีมงานเค มอเตอร์ รามอินทรา กิโลเมตร 14 ดูแลไหทองคำด้วยดีทุกคันเลย ลำไยแอนยูกิกาออกรถที่นี่แบบดีอะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดคิวงานของ โชคโชคมงคล หรือ โชครถแห่ หลังเซอร์ไพรส์ซบค่าย ประจักษ์ชัยไหทองคำ งานนี้ผิดคาดมาก หลังเซ็นสัญญายังไม่ถึงวันคิวงานมาแล้ว 20 กว่าคิว โดยเพจไหทองคำนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า โชคโชคมงคลไหทองคำ เซ็นสัญญายังไม่ถึงวันคิวงานมาแล้ว 20 กว่าคิว ขอให้เป็นการกลับมาที่ดี และทางค่ายคอยผลักดันอย่างเต็มที่ แอดมิน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโชคโชคมงคลไหทองคำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไหทองคำขีดล่างแฟนเพจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไหทองคำเรคคอร์ด